สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็จะมาอัปเดตแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ AIS นะคะ แต่คลิปนี้ขอเป็นแพ็กเกจรายปีนะคะ ซึ่งหลายคนก็สอบถามเข้ามาว่าแพ็กเกจรายปีคือสมัครครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆ ไม่ต้องเข้ามาเติมเงินบ่อยๆ ไม่ต้องสมัครเน็ตนะคะ ทุกเดือน ก็คือเติมเงินครั้งเดียวสมัครครั้งเดียวใช้ยาวๆไปหนึ่งปีเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่าสำหรับแพ็กเกจรายปีนะคะ คุณจะได้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยนะคะ เติมเงินนะคะ เป็นระบบเติมเงินในเครือข่ายของ AIS One to Call นะคะ สมัครได้ทั้งซิมเก่าและซิมใหม่นะคะ อ่าแต่ไม่มีโทรฟรีแถมนะคะ ก็คือได้อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว ถ้าคุณต้องการโทรนะคะ อย่างเช่นเราโทรเบอร์ธรรมดาปกติ ก็สามารถเติมเงินเข้าไปต่างหาก ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วแต่นะคะ แต่สำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเข้าแอปอ่า ไลน์ Facebook YouTube อะไรพวกนี้แอปธนาคารและพวกนี้สามารถใช้ได้ฟรี หรือว่าการโทรผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Messenger หรือพวกนี้ก็โทรฟรีอยู่แล้วนะคะ ยกเว้นโทรเบอร์ปกตินะคะ แพ็กเกจที่หนึ่งนะคะ ความเร็วหนึ่งเมกะบิตนะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ราคานี้คือรวมภาษีแล้วนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เฉลี่ยแล้วเนี่ยตกเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยนะคะ หนึ่งเมกะบิตนะคะ ถ้าการใช้งานครบหนึ่งปีเราเติมเงินเข้าไปนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ราคานี้รวมภาษีแล้วกดรหัสตามนี้ค่ะ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดสามสองเก้า ดอกจัน แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สอง ความเร็วอยู่ที่ สี่เมกะบิต ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ราคานี้รวมภาษีแล้วนะคะ ราคาเฉลี่ยต่อเดือนตกอยู่ที่ สองร้อยเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานได้ยาวๆหนึ่งปีเลยนะคะ ไม่มีโทรฟรีนะคะ แล้วกดรหัสตามนี้ค่ะ กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ ดอกจัน แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สามนะคะ ความเร็ว หก เมกะบิต ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดเหมือนกันไม่ลดสปีดนะคะ เฉลี่ยแล้วตกเดือนละ สองร้อยเก้าสิบสอง บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ไม่มีโทรฟรีแถมต้องการโทรต้องเติมเงินเพิ่มต่างหากนะคะ ต่อเดือนเนาะ ถ้าใครต้องการนะคะ สมัครแพ็กเกจราคา สามพันห้าร้อย บาทต่อปี กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดสองแปดสี่ ดอกจัน แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยนะคะ ทั้งสามแพ็กเกจนี้ได้ความเร็วเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ใช้งานได้หนึ่งปีนะคะ เป็นระบบเติมเงินสมัครได้ทั้งซิมเก่าและซิมใหม่นะคะ ใครไม่เข้าใจอะไรสอบถามหมอนได้นะคะสำหรับคลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ